ค่ะก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะวิธีการชำระภาษีรถยนต์ออนไลน์นะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันของกรมการขนส่งทางบกนะคะหรือว่า DLT vihecle tax นะคะซึ่งก็เหมาะมากๆนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากเดินทางไปชำระเองที่กรมการขนส่งทางบกก็สามารถที่จะชำระผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยว เรามาทำไปพร้อมกันนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าจะมีวิธีการทำยังไงบ้างโอเคไปดูกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากนั้นก็ให้เข้าไปสมัครแล้วก็ล็อกอินเข้าไปในแอปได้เลยนะคะเมื่อเข้ามาแล้วก็ให้จิ้มคำว่าชำระภาษีรถนะคะ แล้วก็จะมีให้เลือกสองแบบนะคะว่าเราจะ เลือกชำระแบบไหนนะคะไม่ว่าจะเป็น ชำระด้วยตัวเองหรือว่าชำระแทนเจ้าของรถนะคะแต่ว่าในคลิปนี้จะขอเลือกเป็นชำระแทนเจ้าของรถนะคะก็จิ้มไปเลย พอมาถึงหน้านี้นะคะก็จะให้ใส่ เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะของเจ้าของรถนะคะก็ ใส่ไปได้เลยนะคะสิบสามหลัก เมื่อใส่ไปแล้วนะคะครบสิบสามหลักแล้วก็ให้คลิกไปที่หน้าถัดไปนะคะ ค่ะปึ๊บอ่า ค่ะพอมาถึงตรงนี้นะคะก็ให้เลือก ประเภทรถนะคะตามรถของเราได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเลือกเป็น รถยนต์ส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดที่นั่งนะคะก็คลิกไป มาถึงตรงนี้นะคะก็ให้บันทึกข้อมูลทะเบียนรถนะคะตาม ข้อมูลคู่มือรถของเรานะคะก็ พิมพ์ไปเลยนะคะ เมื่อ ใส่เสร็จแล้วก็คลิกหน้าต่อไป ทีนี้พอมาถึงตรงนี้นะคะก็จะเป็นการข้อมูลบันทึกข้อมูลประกันภัยพรบรถยนต์นะคะ อันนี้ พอดีว่าได้ได้ซื้อไว้แล้วนะคะก็ สามารถที่จะ นำรายละเอียดของพรบที่เราได้ซื้อไว้นะคะ บันทึก ตามพรบได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ ยังไม่ซื้อก็สามารถที่จะไปซื้อออนไลน์ต่างหากได้นะคะแล้วก็ค่อยนำมากรอก อันนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะคะอันนี้กำลังกรอกรายละเอียดของ ประกันภัยพรบที่ที่ซื้อไว้แล้วนะคะ คลิปนี้ค่อนข้างที่จะ ละเอียดนะคะ ก็นำมาให้ดูทุกขั้นตอนนะคะ ก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์กับอีกหลายๆท่านนะคะที่ยังไม่เคย ชำระภาษีออนไลน์นะคะก็ต้องบอกว่าสะดวกมากๆนะคะ สำหรับช่องทางนี้นะคะ เพิ่งทำเหมือนกันนะคะเพิ่งทำเป็นครั้งแรกก็เลยคิดว่า จะทำเป็นคลิปนะคะแล้วก็ เอาไว้ให้กับคนที่ยังไม่เคยต่อทะเบียนชำระ ภาษีออนไลน์นะคะให้ดูกันนะคะ โอเคอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะคะรายละเอียดของพรบนะคะ นี่เดี๋ยวรอสักครู่นะคะกำลัง ใส่รายละเอียดเข้าไปอยู่นะคะ รายละเอียดก็ดูตามช่องที่เขาให้กรอกนะคะไม่ยากนะคะ เมื่อใส่ครบแล้วก็คลิกยืนยันไปเลยนะคะ อ่าพอมาถึงตรงนี้นะคะ เลือกช่องทางการรับเอกสารนะคะว่าจะให้อาจจะรับเอกสารทางไหนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอเลือกเป็นรับเครื่องหมายทางไปรษณีย์นะคะ ก็ คลิกไปเลยปุ๊บอ่าตรงนี้นะคะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะ อันนี้เขาก็จะให้ใส่ข้อมูลที่อยู่ที่เขาจะจัดส่งเอกสารให้เรานะคะ ก็ใส่ที่อยู่ที่เราต้องการได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ค่ะพอมาถึงตรงนี้นะคะก็ให้ เมื่อใส่รายละเอียดครบที่อยู่ครบนะคะก็ให้คลิกบันทึกข้อมูลได้เลยปุ๊บอ่า อันนี้เขาก็จะแสดงรายละเอียดนะคะทะเบียนรถของเรานะคะที่เราได้กรอกไปตามพรบตามคู่มือรถนะคะ เขาก็จะมีรายละเอียดให้ดูแล้วก็มีสรุปค่าใช้จ่ายนะคะว่า ค่าภาษีทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วก็ภาษีแล้วก็ค่าส่งนะคะรวมทั้งหมดเป็นราคาเท่านี้นะคะ ตามหน้าจอได้เลยนะคะทีนี้ก็จะมาให้เลือกการชำระ ค่าภาษีว่าเราจะเลือกชำระผ่านทางไหนอันนี้ก็ แล้วแต่เราจะเลือกนะคะมีให้เลือกหลายอย่างเลยนะคะแต่ว่าในคลิปนี้ก็จะขอเลือกเป็นจ่ายผ่าน เอส ซี บี นะคะก็คือธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ อันนี้มันก็จะมีลิงก์ให้อยู่แล้วอ่าก็ลิงก์เข้ามาที่แอปได้เลยนะคะ ค่ะก่อนที่จะกดยืนยันนะคะก็ให้ตรวจดูรายละเอียดจำนวนตัวเลขนะคะที่เราต้องชำระก่อนนะคะ ว่าถูกต้องนะคะตาม ในแอปหรือเปล่านะคะที่เขาแจ้งมานะคะ ก็ถ้าเกิดตรวจสอบ ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะก็ค่อยกดยืนยันชำระไปนะคะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะคะ เป็นสรุปเนาะสรุปก่อนชำระนะคะ ก็จากหลังจากนั้นก็กดยืนยันไปเลยนะคะเมื่อตรวจสอบแล้ว โอเคอันนี้ก็เป็นการ ชำระเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการ ชำระภาษีออนไลน์เนาะ ซึ่งก็จะมีให้เราตรวจสอบอีกนะคะ ว่า กรณีถ้าเราชำระไปแล้วเนี่ยมันจะมีประวัติการชำระเงินอยู่นะคะ ด้านล่างเมนูด้านล่างนะคะก็ให้เราคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ ค่ะเมื่อจิ้มคำว่าประวัติการชำระเงินด้านล่างนะคะมันก็จะผ่านมาหน้านี้นะคะก็ให้จิ้มสามเหลี่ยมด้านขวาได้เลย ก็จะบอกว่า ชำระภาษีสำเร็จนะคะอันนี้ก็จิ้มไปหนึ่งครั้งนะคะเพื่อที่เราไปจะจะไปเช็คดูรายละเอียดที่เราได้กรอกไปที่เราได้เสียภาษีไปนะคะ อันนี้ก็จะมีปุ่มขาวๆสังเกตนะคะก็กดตรวจสอบข้อมูลรถได้เลย เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะบอกรายละเอียดวันที่เราได้ ชำระภาษีไปล่าสุดผ่านทางแอปอะค่ะ อ่าแล้วก็มี ข้อมูลรถของเรานะคะแล้วก็ มีเลขพัสดุ เลขเอกสารที่เขาจะส่งมาให้เรานะคะได้ติดตามว่าตอนนี้ ถึงสถานะไหนแล้วนะคะ ได้รับเอกสารหรือยังนะคะ ค่ะตอนนี้จะยังไม่โชว์เลขพัสดุนะคะ จนกว่าเขาจะส่งเอกสารให้เรานะคะ เราสามารถเข้ามาดูย้อนหลังได้นะคะ ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะที่ ทางกรมการขนส่งนะคะ ได้ส่งเอกสารทางไปรษณีย์ให้เราเรียบร้อยนะคะสำหรับการชำระภาษีออนไลน์นะคะ ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับอีกหลายๆท่านนะคะ ก็ต้องบอกว่าสะดวกสบายมากๆนะคะ ใครที่ไม่สะดวกไปกรมการขนส่งทางบกก็สามารถที่จะต่อทางช่องทางแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่จะนำมาฝากกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ